I'm feeling lonely. Oh, I wish I find a lover that could hold me.
ยุคโลหะ เป็นยุคที่อยู่ในช่วงก่อนประวัติศาสตร์ เกิดขึ้นเมื่อ 5,000 ปีถึง 900 ปีก่อนพุทธศักราช ยุคที่มนุษย์นำเอาแร่โลหะมาใช้ประโยชน์ เช่น ทองแดง สำริด และเหล็ก นำมาหล่อขึ้นเป็นมีด หอก และดาบ เพื่อใช้ในการฆ่าสัตว์ หรือมาประกอบเป็นเครื่องใช้ เครื่องประดับ มนุษย์สมัยนี้พัฒนาการเป็นอยู่และการเกษตรกรรมให้ดียิ่งขึ้น เช่น การสร้างบ้านให้ใต้ถุนบ้านสูง มีความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แบ่งออกเป็นสามยุค คือ ยุคทองแดงปนหิน ยุคสำริด และยุคเหล็ก ยุคทองแดงเป็นยุคสมัยในการพัฒนาเทคโนโลยีของมนุษย์ ก่อนยุคสำริด เดิมนิยามยุคทองแดงเป็นการเปลี่ยนแปลงระหว่างยุคหินใหม่และยุคสำริด แต่ปัจจุบันถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของยุคหินใหม่ ยุคเหล็กเป็นช่วงที่มนุษย์รู้จักการถลุงเหล็กเป็นเครื่องมือและอาวุธ เมื่อราว 1,000 ปีก่อนคริสตศักราช และยังมีการใช้สำริดเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับควบคู่ไปด้วย มนุษย์ในยุคเหล็กมีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมแตกต่างจากเดิมมาก การใช้เหล็กในการเกษตรกรรมทำให้พื้นที่การเกษตรกรรมขยายตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว หลายเมืองพัฒนาขึ้นกลายเป็นอาณาจักรที่เข้มแข็ง และมีการค้าขายระหว่างดินแดนต่างๆ แหล่งวัฒนธรรมในยุคเหล็กที่พบเป็นแห่งแรกคือ อียิปต์โบราณ ดินแดนเมโสโปเตเมีย จีน และอินเดีย ยุคสำริดเริ่มต้นเมื่อประมาณ 3,000 ปีก่อนคริสตศักราช สำริดเป็นโลหะผสมระหว่างทองแดง ดีบุก ใช้ทำอาวุธ เครื่องมือ เครื่องใช้ และภาชนะแบบต่างๆ กำไล ลูกตุ้ม ลูกปัด ภาชนะสำริดที่รู้จักกันดีในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้คือ กองมโหระทึกสำริด ซึ่งใช้ในพิธีกรรมสำคัญ เช่น พิธีขอฝน และมีการทำเครื่องปั้นดินเผา มีการค้าขายแลกเปลี่ยน มีระบบการปกครอง แหล่งวัฒนธรรมสำริดที่มีชื่อเสียง เช่น ในตะวันออกเฉียงกลาง หุบเขาแม่น้ำสินธุ ประเทศปากีสถาน อียิปต์โบราณ บ้านเชียงในประเทศไทย